ทักทายสบายดีและพี่ทุกท่านเพราะว่ามื้อนี้เฮาสิได้ออกไปหาปั่นข้าวปั่นน้ำก่อนทุกคนเลย ปั่นข้าวอยู่พุ่นและหน้าวัดบึง อาหารในการทางนายพรานเขาขอมุขขอบใจทาง พ่อใหญ่เสาที่พาเงินมาเฮอ ชื่อกลับ แต่ ได้แล้วเอาแล้วแล้วเงินเฮายังบ่ทันได้ซื้อกลับมีเวลาหนึ่งเวลาหลายเฮายา การ มือเฮาสิขึ้นภูเฮาสิ ลงไปหาซื้อเอากลับ เดินขึ้นไปหาเชื่อหนูเชื่อกระแต อยู่ภูเพราะว่าเดี๋ยวนี้เฮายังการของเขาอยู่เฮาปั่นเข้าก่อนมื้อนี้ บัดนี้เฮาสิ เลาะไป หากินหาตามแคมให้แคมนาดีกว่า ทาหงปั่นเข้ามานะ หงปั่นเข้ามาปั่นเข้าเลยมือปั่นเข้าของเขา ให้ไปหากินก่อน เลาะหายิงนกน้อยนกเล็กแถวนี้บ่มีบ่ โอ้อุ่มแถวนี้จะมีงูสวีกันทุกคนเลยอุ่มคักเลย งูสวีเคยนอนอุ่มแบบนี้ในยามนี้เลยเคยนอนพิกแดด เมื่อกี้เขาว่าหาชอบมันก็บางทีเห็นก็มีเลย มีขี่รถไถรถนั่นจะมาตามแกมให้แกมหน้าเขาแก่เขาแก่นำคนในยามนี้นะ ขี่นกเขาหันชุดเฉียที่มันอยู่ใช้นกเขา นกเขาหันทุกคนเลยทำช่องหาเห็นจะหันอยู่ใช่ มันหันอยู่อุ้มนี่มันหันเห็นตัวมัน อ่ะตอนนี้การหลังจากเพิ่นมาปั่นเข้าจะลงไปเบิ่งเขาปั่นเข้าก่อนทุกคนเลย มันจะได้หลายกันไหม เอาเพื่อนเจ้าปั่นเข้าเลย นาใหญ่เพิ่นได้ปั่นเข้า ปั่นเข้า แกงเข้าหมออยู่แล้วแล้วบัด เขายังได้บ่สามสี่สิบไปนี่แหละ อ่ะบัดนี้จะปั่นเข้ากันแล้วแล้วทุกคนเลย อ่ะ ชอบเข้าก็ยังไม่ทันได้หดมือ เขา สามสี่สิบชอบนี่แหละ นางพุทธอนคือกองเฟือง ครับยาปั่นเข้าปั่นน้ำแล้วเรียบร้อยคือรถเรียบร้อยแล้วจะเดินทางเมื่อบานก็จะเลย เขาคือเหลาแต่เฮิรนบุ นี่ก็เอาปั่นเขาปั่นน้ำยาแล้วก็ เขาก็แก่เข้ามือเขา เบา มีเพิ่น กับน้องเขยเบา ผู้ชีพากันแก่เข้ามือเขาหมดได้มือนะ เลาะช่องหางูสำคัญเลาะมือ เขาแก่เข้ามือเขาไปยางมือเลย ตัดมือตามดงตามป่านะฮะ บางทีพองูชีวิตนอนคอดนะ เมื่อทุนนักก็ถือมาเลย บางทีได้จากตูนะ พอได้ ต้มเห็ดแรง ทางของมือยามแรงลัดมือตามถุงตามป่านี่ ช่องงูสิงนอนเผยตามทางเลยได้ ทางเดินทางไปก็มีเสียงตู้เสียงเทปเขาเลย เพราะว่าเขาเขาผู้ยังบ่ทันแล้วเขานะเขาเกี่ยวเขาก็เอาตู้เอาไปฟัง เพิ่งเกี่ยวเขาเลยเขาเฮ็ดนะ ทางเราไปหากินก็ยังบ่พบยังอยู่ คำหอบเฮาแล้วเฮาสิบ่ได้หยังมื้อกินอีกแล้วมื้อนี้ ตกเลย เขาเลย เอาไปเบิ่งก่อน เขาอยู่เขาเฮาก็เก็บได้เลยเขาน้อยทีนึง พอมานอนอุ้มเป็นเขาอย่างนี้นะ อ่ะเอาได้เขาเราจะเดินทางไปก่อน นี่ก็เอาได้นกเขาน้อยทีนึงเราจะเดินทาง หนทางมือก่อนหาหนทางมือก่อน เอาไปทางอยู่มือบ่เฮินขับนะ อ่ะตอนนี้ก็ ต่อเป็นมือที่สองนะทุกคนเลยเพราะว่าเมื่อวานนี้ เราไปหา เลาะหางูสิงขึ้นคอนสำแรงกับอะไร เมื่อนี้เราจะไปหาอยู่หากินอีกก็ เพราะว่าหากินบ่ได้บ่มีของ คืออยู่ของกิน ให้ได้อยู่ก็เยอะเลย เราต้องไปหาที่ก่อน บางทีก็ได้บางทีก็บ่ได้เราสิเดินทางไปก่อนมื้อนี้ หนทางเขาเดินทางไปหากินก็บ่พบงูสิงนอนคอนบ่ ใช่ตัดมันใช่ดิ อืม หนทางเขาเดินทาง เขาพบเห็ด เปาะทุกคนเห็ดเปาะเห็ดเห็ดเปาะเลยนี่ โอ้ยังอ่อนอยู่เลยเห็ดนี่เลย เอาก็ เอาเห็ดเปาะมาแกง เอามาต่อเลย คือจะเอาเห็ดแต่ว่ายากจะเดินทางมือเถียงหน้าก่อน หาชั่วหากินยังกับไร เห็ดบดนี่คือยังอ่อนอยู่บ่เห็ดบดบ่ โอ้ยังอ่อนอยู่ก็มีเลยเห็ดบดนี่เนาะ เอาเห็ดบดก่อน หดหาทุกคนเลยมาเห็นปลาขอลอยอยู่ในน้ำ เอายิ่งเอาตายเอาลูกงมอะไรเอาขึ้นมาถึง ปลาขอเรายิง ใหญ่เติบไปทุกคนเลย อ่ะบัดนี้เจ้าว่าเราได้ปูได้ปลาเราสิ หาหนทางเมื่อเถียงเขาก็ มาเอาเถียงไม่ใช่เพิ่งชอบปลาเก็บปลาขอที่เราได้นะทุกคนเลย แกงเฮ็ดง่ายแกงง่ายยังไม่ได้กินข้าวง่ายอยู่
ผาก็มีเฮา
ปลาก็เป็นเศษทอดเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย คือเศษปลาเลยเราเอาโบบที่นำแกงปลาขอชื่อว่าโบบ แล้วเรียบร้อยบัดนี้ นางผู้ทอดไม่กระตำแจ่วชื่อ แกงปลาให้นายเพิ่นนายเพิ่นใส่ เราโบบเศษปลา หลานสาวก็ตำแจ่วใส่
น้ำลาย
หม้อแกงปลาค้างเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย
ลูกขี้ไก่ติด ลุกขึ้นมาเลย
แกงก็ชุบเรียบร้อยทุกคนเลยไม่ทันไปก็หาปรุงแกง มากินข้าวกินน้ำแล้วไปนะ โอ้ โอ้เปื่อยเลย ช่องต้นก็เต็มถ้วยปลาคอใหญ่ แกงปลาก็ชุกเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย เอาจะหากินข้าวกินน้ำก่อนมามาทุกคนมา กินข้าวน้ำง่ายน้ำกันแกงปลา คอใหญ่ใช่โบบเลยแซ่บ แซ่บบอกแกงปลาคอใหญ่กัน แซ่บ โอ้ตอนสีขาวสายอยู่ ลูกเปื่อยนะ
พอดีแล้ว
ไม่ได้เจ้าว่าเฮากินข้าวกินน้ำยาก็ได้ปิดคลิปนี้ไว้ขอขอบมุกขอบใจผู้ติดตามรับชม คลิปหน้าพบกันใหม่